ชมฮะเมื่อวานนี้ข่าวใหญ่ก็น่าจะอยู่ที่กรุงเทพปริมณฑลนะฮะเพราะว่าฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเช้านี้เนี่ยเปิดเทอมกันวันแรกก็หลายคนที่บอกไปกันสายกันเยอะมากนะครับท่านผู้ชมฮะแต่ทีนี้ฝนที่ตกหนักเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพปริมณฑล
อืม ค่ะ อืม
ภาคเหนืออย่างลำปางท่านผู้ชมฮะฝนตกหนักตลอดทั้งวันถึงขนาดเกิดน้ำป่าไหลหลากเลยนะครับท่านผู้ชมฮะก็เกิดจากฝนตกหนักและต่อเนื่องนะครับในจังหวัดลำปางน้ำป่าครับสุดท้ายทะลักลงในแม่น้ำมอกเอ่อล้นถนนเข้าท่วมบ้านประชาชนหลายหมู่บ้านเลยนะครับมีทั้งหมู่
ค่ะ
5 หมู่ 6 หมู่ 10 ตำบลเวียงมอกอำเภอเถินจังหวัดลำปางครับอันนี้เป็นภาพพอน้ำป่ามาแล้วเนี่ย ก็เข้าไปช่วยกันขนย้ายสิ่งของนะครับท่านผู้ชมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆทางมณฑลทหารบกที่
อืม
32 เนี่ยก็เลยจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยกรมน.จังหวัดลำปางเองนะฮะแล้วก็ยังมีศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 32 เนี่ยเขาลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากนะครับขนของขึ้นที่สูงเพื่อความปลอดภัย ความเสียหายครับท่านผู้ชมหลายหมู่บ้านที่บอกไปนะครับเสียหายไปทั้งหมด 203 หลังคาเรือน อย่างในตำบลเวียงหม้อครับหนักที่สุดเนี่ยนะฮะก็อยู่ที่นี่ละหลายหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชมประมาณ 200 หลังคาเรือน และยังมีตำบลแม่ถอดอีก 3 หลังคาเรือนด้วยนะครับก็เรียกว่าลงพื้นที่ไปคอยช่วยเหลือขนย้ายข้าวของให้กับชาวบ้านนะฮะคือภาพแบบนี้เนี่ยมันน่าจะเกิดที่หน้าฝนนะ
ค่ะ
ถูกไหมโดยเฉพาะภาคเหนือ
อืม ใช่ค่ะ
ที่ฝนตกเยอะๆแล้วเกิดน้ำป่าไหลหลาก
ตกหนักมากค่ะ
แต่อันนี้กลายเป็นเนี่ย
อืม
หน้าหนาวแล้วนะฮะแล้วจริงๆภาคเหนือเนี่ย
อืม ค่ะ
มีมวลอากาศเย็นกำลังเบาๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันแผ่ลงมาแล้วด้วยนะ
อืมปกคลุมแล้วนะคะอืม
ไม่ใช่แล้วไม่น่าเชื่อจะทำให้เกิดฝนตกหนักแบบนี้ถึงขนาดน้ำป่าไหลหลากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ